ชาวทั่วโลกสะพรึงไปตามๆกันเมื่อวงการศิลปะการต่อสู้ระดับโลกต้องสั่นสะเทือน หลังจากนักกีฬายิวยิตสูทีมชาติไทยสร้างปรากฏการณ์สุดช็อกกลางเวทีชิงแชมป์โลกที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยฟอร์มการต่อสู้ที่ทั้งดุดัน เฉียบขาดและมีไหวพริบเหนือระดับโลกทำให้ผู้คนทั้งในสนามและทั่วโลกที่ชมการถ่ายทอดสดต้องอ้าปากค้างเมื่อเห็นธงไตรรงค์ของไทยถูกชูขึ้นกลางเวทีในฐานะแชมป์โลกครั้งแรกของประวัติศาสตร์ ความภาคภูมิใจของชาติไทยครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เหรียญทองธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความพยายาม การต่อสู้และหัวใจนักสู้ของคนไทยที่ไม่ยอมแพ้แม้จะถูกมองข้ามมาโดยตลอด ก่อนการแข่งขันครั้งนี้ไม่มีใครคาดคิดเลยว่านักกีฬายิวยิตสูจากประเทศไทยจะสามารถทะลุไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้เพราะในอดีตไทยถูกมองว่าเป็นประเทศเล็กๆที่ยังใหม่ในวงการยิวยิตสูระดับโลก แม้จะมีนักกีฬาที่ขยันฝึกซ้อมและมีความสามารถสูง แต่ในสายตาของหลายชาติโดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจด้านศิลปะการต่อสู้ เช่นบราซิลญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาต่างมองไทยเป็นเพียงทีมม้ามืดเล็กๆที่เข้ามาเก็บประสบการณ์เท่านั้น แต่ครั้งนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อเสียงโห่ร้อง ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ดังลั่นทั่วสนามในช่วงชิงเหรียญทอง โลกทั้งใบต้องหันมามองประเทศไทยด้วยความทึ่ง นักกีฬายิวยิตสูไทยรายนี้มีชื่อว่า ธนกร วงศ์ศรีทอง ชายหนุ่มจากจังหวัดเชียงใหม่ที่เริ่มต้นเส้นทางยิวยิตสูจากศูนย์ เขาไม่เคยมีพื้นฐานศิลปะการต่อสู้อื่นมาก่อน เพียงแค่ชอบดูการแข่งขันผ่าน YouTube ตั้งแต่เด็กๆแล้วฝึกตามด้วยใจรักล้วนๆจากนั้นได้เข้าเรียนในสโมสรเล็กๆในเชียงใหม่ก่อนจะค่อยๆก้าวเข้าสู่ทีมชาติไทยในฐานะดาวรุ่ง ด้วยความมุ่งมั่นและการฝึกซ้อมอย่างหนัก วันละเกือบ แปด ชั่วโมงทั้งการฝึกกล้ามเนื้อเทคนิคการล็อกการถ่ายน้ำหนักและการอ่านจังหวะคู่ต่อสู้ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเวลาไม่ถึง ห้า ปี การแข่งขันในรอบแรกธนกรต้องเผชิญกับคู่ต่อสู้จากรัสเซีย ซึ่งเป็นแชมป์เก่าถึงสองสมัยหลายคนคิดว่าเด็กไทยคงต้านไม่ไหว แต่ทันทีที่เสียงนกหวีดเริ่มขึ้น เขากลับแสดงให้เห็นถึงความเยือกเย็นเหนือคาด ธนกรใช้เทคนิคการพลิกตัวและกวาดขาอย่างแม่นยำ ป้องกันการล็อกด้วยไหล่แบบที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนยังตกตะลึง จนสุดท้ายเขาเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปอย่างเฉียบขาด และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเสียงฮือฮาในโลกออนไลน์ ในรอบถัดมาเขาต้องเจอกับนักยิวยิตสูจากบราซิล ซึ่งถือเป็นแหล่งกำเนิดของศิลปะการต่อสู้นี้ หลายคนในโซเชียลต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เด็กไทยคงไปไม่ถึงฝันแน่ แต่ผลกลับตรงกันข้ามธนกรออกสตาร์ทอย่างมั่นใจใช้เทคนิคผสมผสานระหว่างยิวยิตสูแบบบราซิลและพื้นฐานมวยไทยที่เขานำมาประยุกต์เข้าด้วยกันทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถอ่านทางได้ เขาใช้จังหวะหลอกล็อกขาและพลิกกลับเอาชนะด้วยการซับมิชอชันในเวลาไม่ถึงสองนาทีเรียกเสียงปรบมือจากคนดูทั้งสนาม และผู้บรรยายต่างประเทศถึงกับตะโกนว่า Unbelievable Thai Fighter just shocked the world เมื่อเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเขาต้องเจอกับยอดนักกีฬาจากญี่ปุ่น เจ้าของฉายา ซามูไรเหล็ก ผู้ไม่เคยแพ้ใครในรอบ สาม ปีเต็มการแข่งขันดำเนินไปอย่างสูสีทั้งสองฝ่ายต่างมีจังหวะบุกและตั้งรับอย่างรัดกุม แต่สิ่งที่ทำให้คนดูทั่วโลกต้องอึ้งคือ ความใจเย็นของนักยิวยิตสูไทยเขาไม่รีบร้อนไม่หลงกลกับการยั่วของคู่ต่อสู้จนกระทั่งเข้าสู่ช่วง สามสิบ วินาทีสุดท้าย ธนกรเห็นช่องว่างเล็กๆแล้วหมุนตัวพลิกกลับล็อกแขนในจังหวะเดียว คู่ต่อสู้ต้องตกพื้นยอมแพ้เสียงโห่ร้องดังขึ้นทันทีและนั่นคือจังหวะที่ชื่อของประเทศไทยถูกประกาศเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ รอบชิงนั้นบรรยากาศตึงเครียดสุดขีด คู่ต่อสู้มาจากสหรัฐอเมริกาเป็นแชมป์โลกคนปัจจุบันร่างกายสูงใหญ่กว่าเกือบ สิบห้า เซนติเมตร แต่ธนกรไม่หวั่นเขายืนมองคู่ต่อสู้อย่างนิ่งสงบก่อนเริ่มการแข่งขัน ราวกับรู้ว่าชะตาของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงนกหวีดดังขึ้นทั้งสองแลกกันอย่างดุเดือดช่วงแรกดูเหมือนนักยิวยิตสูอเมริกันจะได้เปรียบเพราะรูปร่างและพละกำลัง แต่ธนกรใช้ความเร็วและการอ่านเกมอันเฉียบขาดค่อยๆพลิกสถานการณ์ทีละน้อยเขาหลบการโจมตีได้อย่างแม่นยำและสวนกลับด้วยเทคนิคล็อกไหล่แบบไทยประยุกต์ที่เขาฝึกขึ้นเอง จนในที่สุดเขาสามารถพลิกกลับล็อกคอคู่ต่อสู้ได้ในนาทีสุดท้าย เสียงกรรมการประกาศว่า Winner ไทยแลนด์ ดังขึ้นทั่วสนามทันทีธงชาติไทยถูกชูขึ้นกลางอากาศเสียงเพลงชาติไทยบรรเลงอย่างสง่างามในต่างแดน น้ำตาของธนกรไหลอาบแก้ม เขายกมือไหว้ผู้ชมด้วยความเคารพทั่วโลก ภาพนั้นกลายเป็นไวรัลในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยิวยิตสูไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแชมป์โลก และเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยจิวจิสึขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ทั้งในไทยและต่างประเทศ ชาวโลกต่างแสดงความยินดีและตกตะลึงกับความสำเร็จของนักกีฬาชาวไทยคนนี้อย่างล้นหลาม สื่อต่างประเทศพากันรายงานข่าวนี้อย่างต่อเนื่อง ซี เอ็น เอ็น เขียนพาดหัวข่าวว่า Thai Underdog Stun the World First Ever Thai Jiu-Jitsu World Champion ส่วน อี เอส พี เอ็น ถึงกับเรียกว่า The Miracle from Thailand หรือปาฏิหาริย์จากประเทศไทย หลายคนเริ่มหันมาศึกษาว่าประเทศไทยมีระบบการฝึกซ้อมอย่างไรถึงสามารถสร้างนักกีฬายิวยิตสูระดับโลกได้ในเวลาอันสั้น สถาบันกีฬาหลายแห่งในญี่ปุ่นและบราซิลเริ่มติดต่อขอร่วมฝึกกับทีมไทย ถือเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด บนโลกออนไลน์ คอมเมนต์ต่างชาติถาโถมเข้ามามากมายทั้งจากแฟนกีฬาทั่วโลกที่ต่างประหลาดใจและชื่นชม ชาวบราซิลคนหนึ่งเขียนว่า เราเป็นเจ้าของศิลปะนี้แต่วันนี้เราต้องยอมรับว่าไทยพัฒนาเร็วเกินคาด เขาไม่ใช่แค่เรียนรู้แต่เขาเข้าใจยิวยิตสูอย่างลึกซึ้ง ส่วนแฟนชาวญี่ปุ่นคอมเมนต์ว่า นี่แหละจิตวิญญาณของนักสู้ที่แท้จริง ไทยสอนให้เรารู้ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นชาติใหญ่ถึงจะยิ่งใหญ่ได้ ขณะที่แฟนชาวเกาหลีเขียนว่า ผมดูการแข่งขันสดแล้วขนลุกเลย การพลิกล็อกนั้นสมบูรณ์แบบสุดๆ ผมจะเริ่มเรียนยิวยิตสูเพราะเขาเลย บน เฟซบุ๊ก เพจหลักของสมาพันธ์ยิวยิตสูโลก มีคอมเมนต์จากชาวยุโรปหลายร้อยข้อความ เช่น ไทยคือประเทศที่สู้ด้วยหัวใจจริงใจจริง หรือนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของไทยแต่มันคือชัยชนะของความพยายามของมนุษย์ทุกคน ขณะที่คอมเมนต์จากสหรัฐอเมริกามีทั้งตกใจและชื่นชม เราไม่เคยเห็นนักกีฬาคนไหนตัวเล็กแต่ใจใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เขาคือสัญลักษณ์ของความถ่อมตนและความกล้าหาญ ภายในประเทศไทยเองโซเชียลระเบิดทันทีภาพของธนกรถือธงชาติไทยยืนบนโพเดียมกลายเป็นไวรัลในทุกแพลตฟอร์ม มีคนแชร์มากกว่า ห้าแสน ครั้งในไม่กี่ชั่วโมง ดารานักการเมืองและนักกีฬาดังต่างพากันโพสต์แสดงความยินดี นี่คือความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ เด็กเหนือคนนี้คือแรงบันดาลใจของชาติ เสียงแห่งความชื่นชมดังขึ้นไม่หยุด บางคนถึงกับเรียกเขาว่า ยอดมนุษย์ยิวยิตสูจากล้านนา เรื่องราวของเขายิ่งน่าทึ่งเมื่อรู้ว่า เขาเคยถูกปฏิเสธจากหลายสโมสรในช่วงเริ่มต้น เพราะไม่มีใครเชื่อว่าเด็กที่ไม่เคยฝึกศิลปะการต่อสู้อื่นจะประสบความสำเร็จได้ในกีฬายิวยิตสู แต่ด้วยความพยายามความเชื่อและแรงสนับสนุนจากครอบครัวเขาฝึกซ้อมทุกวันแม้ในวันที่ไม่มีโค้ช เขาศึกษาคลิปการแข่งขันของนักกีฬาดังทั่วโลก และจดบันทึกเทคนิคใหม่ๆด้วยตัวเองทุกคืนความมุ่งมั่นนั้นผลิดอกออกผลในที่สุด หลังจากคว้าแชมป์โลกได้ไม่กี่วัน เขาได้รับเชิญไปออกรายการทีวีในญี่ปุ่น เกาหลีและบราซิลเพื่อเล่าเรื่องแรงบันดาลใจของเขา หลายคนถึงกับกล่าวว่า ธนกรกลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การต่อสู้ของคนตัวเล็กที่ไม่ยอมแพ้ให้กับโชคชะตา เขาเองกล่าวในสัมภาษณ์หนึ่งว่า ผมไม่ได้อยากเอาชนะใครผมแค่อยากพิสูจน์ให้เห็นว่าคนไทยก็เก่งได้ในทุกเวทีถ้าเราทุ่มเทจริง หลังจากนั้นมีกระแสเรียกร้องให้ภาครัฐและเอกชนสนับสนุนวงการยิวยิตสูไทยอย่างจริงจัง หลายโรงเรียนเริ่มเปิดชมรมยิวยิตสู มีเยาวชนไทยสมัครเรียนเพิ่มขึ้นกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่กี่เดือนการแข่งขันระดับประเทศถูกจัดขึ้นถี่ขึ้น และนักกีฬารุ่นใหม่ต่างยก ธนกรเป็นไอดอลในการเดินตามเส้นทางนี้ ในอีกมุมหนึ่งความสำเร็จนี้ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาประเภทอื่นๆในไทยไม่ว่าจะเป็นเทควันโดยูโดมวยปล้ำหรือคาราเต้ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าเขาทำได้เราก็ทำได้เสียงแห่งความหวังลุกโชนขึ้นอีกครั้งในวงการกีฬาไทยที่เคยถูกมองว่าขาดแรงสนับสนุนและขาดโอกาสบนเวทีโลก สื่อต่างประเทศยังพูดถึงเทคนิคเฉพาะตัวของเขาอย่างละเอียดผู้เชี่ยวชาญจากญี่ปุ่นวิเคราะห์ว่าธนกรใช้สิ่งที่เรียกว่าไทย counter flow ซึ่งเป็นเทคนิคการถ่ายน้ำหนักแบบกลับทิศในเสี้ยววินาทีทำให้คู่ต่อสู้เสียจังหวะจนไม่สามารถตั้งรับได้ทันหลายคนยกให้เขาเป็นนักพัฒนาเทคนิคใหม่ในวงการยิวยิตสูโลกและมีแนวโน้มว่าในอนาคตเทคนิคนี้อาจถูกบรรจุในหลักสูตรการสอนระดับสากล คลิปวิดีโอการต่อสู้ของเขาในรอบชิงมียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านครั้งภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงใน TikTok และ YouTube มีคอมเมนต์เป็นหมื่นจากทั่วโลก เช่น This guy is a legend He just changed the game forever หรือ Thai Power Respect from Japan ผู้คนจากหลากหลายประเทศเริ่มสนใจเมืองไทยมากขึ้น และมีนักท่องเที่ยวสายกีฬาเดินทางมาเรียนยิวยิตสูในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง หลายคนมองว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคทองแห่งศิลปะการต่อสู้ไทย ที่ไม่ได้มีเพียงมวยไทยอีกต่อไป แต่ยังมียิวยิตสูไทย ที่เป็นเอกลักษณ์และมีแนวทางชัดเจน นี่คือภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศไทยบนเวทีโลก ที่ไม่ได้โดดเด่นแค่เรื่องการท่องเที่ยว แต่ยังยืนหยัดในฐานะชาติแห่งนักสู้ผู้มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เมื่อถามถึงอนาคตของเขาธนกรกล่าวเพียงสั้นๆว่า พอมาจากกลับไปฝึกเหมือนเดิมเพราะแชมป์วันนี้ไม่ใช่ที่สุดของชีวิต ผมอยากให้เด็กไทยหลายคนรู้ว่าถ้ามีความฝันอย่าหยุดอย่ายอมแพ้ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหนคุณสามารถเปลี่ยนโลกได้ด้วยหัวใจของคุณเอง คำพูดนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนนับล้าน เรื่องราวของเขาถูกนำไปเขียนเป็นหนังสือ และมีโปรดิวเซอร์จากเกาหลีสนใจจะสร้างเป็นภาพยนตร์บอกเล่าการเดินทางของนักยิวยิตสูไทยผู้สร้างประวัติศาสตร์ ความสำเร็จนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของกีฬา แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังแห่งความพยายามของมนุษย์ ที่ไม่ยอมให้ชาติหรือขนาดของร่างกายมาขีดจำกัดความยิ่งใหญ่ของหัวใจ เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนความยิ่งใหญ่ของชัยชนะนี้ยังคงถูกพูดถึงอยู่ในโลกออนไลน์เสมอ หลายประเทศเริ่มหันมาศึกษาวิธีการฝึกแบบไทย และนักกีฬาหลายคนยอมรับว่าธนกรคือแรงบันดาลใจที่แท้จริงของวงการยิวยิตสูโลก ทุกครั้งที่เขาขึ้นเวทีต่อสู้เสียงแฟนๆทั่วโลกต่างตะโกนว่า Thai Power ด้วยความเคารพและศรัทธา ชาวทั่วโลกสะพรึงจริงๆกับสิ่งที่ประเทศไทยได้แสดงให้เห็น ไม่ใช่เพียงเพราะการชนะในสนามแข่งขัน แต่เพราะการชนะใจผู้คนทั่วโลกด้วยความถ่อมตน ความมุ่งมั่นและความกล้าที่จะฝันไกลทุกวันนี้ชื่อของ ธนกร วงศ์ศรีทอง ไม่ได้เป็นแค่ชื่อของนักกีฬาแต่เป็นชื่อของตำนานคนหนึ่งที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าหัวใจไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก